ชายแดนเดือดอีกแล้ว ทหารเขมรบุกขู่จะยิง ตั้งปืนจ่อหวังแลกกระสุน พร้อมด่ากราดใส่ทหารไทย ก่อนจะล้มทั้งยืน รีบวิ่งหนีหางจุกตูด หลังเจอทหารไทยลั่นกลับเอาจริง เดี๋ยวก็มาอัปเดตกันต่อครับสำหรับความตึงเครียดชายแดนไทยเขมรที่มาล่าสุดเดือดอีกแล้ว หลังอยู่ดีๆทหารเขมรบุกเข้ามาประชิดรั้วลวดหนาม อ้างฝ่ายไทยล้ำแดน ก่อนจะด่ากราดพร้อมสายกระสุน หากทหารไทยเข้ามาอีก โดยก็มีคลิปทหารเขมรกำลังร้องลั่นใส่ทหารไทยบอกว่าอย่าเข้ามานะ มึงเข้ามาตุยยิงแน่ เดี๋ยวยิงให้ดู เข้ามาอีกก้าวเดียวยิงแหลกเลยคอยดู พร้อมอีกมือกำลังถือปืนจ่อ ก่อนที่ทหารไทยจะร้องออกมาว่า เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ ไม่เข้าใจพูดอะไร ก่อนที่ทหารเขมรจะล้มทั้งยืน พร้อมบอกว่าอย่าเข้ามานะ ตูก็รักชีวิตของตูนะเว้ย แหมตอนแรกยังโหด พอได้ยินเสียงทหารไทยถึงกับล้มทันที
អត់វាមកបើជំហានទៀតអញអញបាញ់ទេអញមកតាមមកជំហានទៀតអញបាញ់ខ្ញុំតិចបងអើអញដៃខ្លាចពួកឯងពីកាលហើយដល់គេដែរហ៎អញប្រាប់ឯងអឺធ្វើធ្វើគ្រូបាឆែអើបាញ់ចេញទេអញថាឯងទៅវិញ។
และยังไม่จบครับ มีอีกคลิปที่ระบุว่าปะทะคารมกันอย่างดุเดือด ระหว่างทหารสยามกับเขมร โดยเหตุเกิดจากที่ทหารเขมรสามารถดักจับสัญญาณฟังวอฝั่งไทยได้เฉยเลย เลยทำให้เขมรคิดว่าไทยได้รุกรานดินแดนมันซะงั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับสองคลิปนี้ก็ได้มี Facebook เลิศเลอเวอร์วังได้ระบุว่า สองคลิปที่ถูกระบุว่าเป็นเหตุการณ์เมื่อ ศูนย์สี่จุดหนึ่งสอง ทหารเขมรตะโกนด่ากลางใส่ทหารไทยในทำนองว่าแผ่นดินตรงนี้เป็นของเขมรคอมเมนต์แห่พอใจที่ฝ่ายเขมรสามารถขับไล่ทหารไทยพ้นแผ่นดินไปได้ นาทีนี้อีฉันไม่ได้สนใจเลยว่าเป็นพื้นที่ใด ที่สนใจคือถ้าจำไม่ผิด คุ้นๆว่าหลังการประชุม จี บี ซี เหมือนจะมีหนึ่งข้อตกลงที่บอกว่าห้ามทหารทั้งสองฝ่ายถ่ายคลิปขณะเผชิญหน้ากัน เพื่อป้องกันการยั่วยุบนโซเชียลด้วยไหม แต่ผ่านมาเป็นเดือนๆเรายังเห็นคลิปจากฝั่งเขมรรายวันเลยแฮะ ซึ่งค่อนข้างมั่นใจด้วยว่าทุกพื้นที่ที่มีการเผชิญหน้ากันนั้นฝ่ายไทยจะเรียกว่าเป็นพื้นที่ลาดตระเวนร่วม แต่ฝ่ายเขมรจะประกาศผ่านกล้องว่าเป็นแผ่นดินเขมรในทุกตารางเซนติเมตรที่ตนเดินเหยียบ ไม่มีคำว่าพื้นที่ลาดตระเวนร่วมในสารบบเขมร แปลว่านอกจากจะมีจุดที่เขมรรุกล้ำเข้ามาในเขตไทยจริงตามที่ปรากฏบนหน้าข่าวแล้ว ในทุกๆวันยังมีจุดที่เขมรทัพเขมรวางงานอย่างเป็นการล่าอาณานิคม เพิ่มเติมบนทุกจุดลาดตระเวนร่วมอยู่ตลอดเวลาด้วย กล่าวคือหลังสี่โมงเย็นต้องถอยกลับทั้งสองฝ่ายแต่ฝ่ายเขมรไม่กลับและอัดคลิปไล่ทหารไทย สร้างความเชื่อให้หน่วยลาดตระเวนถัดไป ยืนพื้นปฏิบัติการตามนี้ซ้ำๆ ซึ่งฝ่ายไทยจะทำจดหมายประท้วงประท้วงประท้วงไปพลางๆ ทุกครั้งที่ตรวจพบ ทำไปจนกว่าจะเกิดการปะทะที่หน้าแนว จากนั้นก็รอเวลาให้ไทย จากนั้นก็รอเวลาให้ไทยรบไทย และกองทัพห้องแอร์ใช้หลักการเจรจาแก้ปัญหา โยงเข้าสู่ เจ บี ซี อาร์ บี ซี จี บี ซี ออกกฎห้ามเปิดก่อน เพราะเป็นการรังแกผู้น้อย เดี๋ยวนานาชาติจะมองไทยไม่ดี วนไปครับ ทุกวันนี้เหมือนพวกกูมีหน้าที่รับฟังไทย ทุกวันนี้เหมือนพวกกูมีหน้าที่รับฟังกองทัพไทย ฟ้องว่าทหารไทยถูกทหารเขมรกระเรไซและคอยสัญญาว่าจะไม่มีการเสียอธิปไตยแม้แต่สักตรมไปวันๆทั้งที่ความเป็นจริงเขมรมันไล่ล่าอาณานิคมอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวก็จะถึงประตูกระทรวงกลาโหมนะครับ นอกจากนี้นะครับเมื่อวานนี้เองหลังจากที่สองคลิปดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกมาทางเขมรก็ประโคมข่าวทันทีว่าไทยบุกมาเอาดินแดนเขมรแล้วพร้อมกับมีคลิปทหารไทยหลายนายกำลังเผชิญหน้ากับทหารเขมรในวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้เองก็มีคลิปจากเพจสองเขมรที่เผยทหารเขมรกำลังรื้อลวดหนามหีบประโยของฝั่งไทยแบบหน้าตาเฉยเลยโดยระบุว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมหกสิบห้าทหารเขมรลงคลิปหามลวดหนามหีบประโยไม่ทราบว่าเป็นของเขาเพื่อมาวางกั้นพื้นที่เขาหรือแอบขโมยของใครมาระบุเพียงสั้นๆในโพสต์คลิปว่าเอามาใส่อีกและพูดในคลิปว่าลุยสดลุยสดซึ่งแปลเป็นไทยว่าเงินสดเงินสด
លុយសុទ្ធលុយសុទ្ធអូមកលុយសុទ្ធលុយសុទ្ធ។
នៅនោះមួយឪវ៉ាន់ណាឪវ៉ាន់ឪវ៉ាន់ឪវ៉ាន់ទុកឲ្យអាអ្នកអ្នកមុខគេនិយាយគ្នាទៅឲ្យឯងនៅខ្លាចឈ្មៀងកុំឲ្យគេដឹងចំណុចកុំឲ្យគេដឹងចំណុចនៅស្ងៀមអ្នកមុខគេនិយាយអ្នកមុខអ្នកមុខនិយាយអ្នកអ្នកចំហៀងកុំនិយាយអសោះកុំឲ្យគេដឹងចំណុចកុំឲ្យគេដឹងចំណុចសោះចំហៀងចំហៀងនៅស្ងៀមបើមិនចង់មានបញ្ហាឲ្យចុះទៅវិញអ្នកមុខនិយាយបើមិនចង់មានបញ្ហាឲ្យចុះទៅវិញឡាឆ្វេងឡាស្ដាំនៅស្ងៀមឡាឆ្វេងឡាស្ដាំឡាឆ្វេងឡាស្ដាំនៅស្ងៀមអ្នកមុខអ្នកមុខនិយាយមួយវាសង្កេតមើលកំភ្លើងវាផងសង្កេតមើលកំភ្លើងវាផងកំភ្លើងវាល្មិច។
អឺអានេះវិញអាតងៅមកអត់ហ្នឹងអើបើមកមកឡើងបាត់តែឡើងមកតិចចោលហើយវើយទៅវិញអើទៅវិញល្អអាឡើងមករកមកអារកមកមែនអារកមកត្រូវណាអញ្ចឹងហើយអត់ឲ្យរកមកណាទៅវិញបាយទៅវិញណាចុយអារកមកអាដាក់មកយ៉ាអាងាប់ហ្នឹងអញខ្លាចជីវិតអញដើម្បីជាតិជីវិតអញហើយងាប់អត់វាមកបើជំហានទៀតអញអញបាញ់ណាអញមកតាមជំហានទៀតអញបាញ់ខ្ញុំតិចផងអើអញតែខ្លាចពួកឯងពីកាលហើយដល់គេដែរហ៎អញប៉ឯងអើហើយគ្រូបាឆែអើបាញ់ចេញទេអញថាឯងទៅវិញ។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า